ความจริงคือจิต จิตคือธาตุที่เป็นสัจธาตุ เป็น เป็นพระสัทธรรม เป็นธาตุที่มันจริงอยู่ตลอด ความจริงนี้คือความที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันใส มันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่ไม่จริง <laughs> พูดแบบนี้เลย ทำไมทุกสรรพสิ่งไม่จริง เพราะทุกสรรพสิ่งเกิดมาเพื่อแตกสลายทั้งสิ้น เสียงที่พูดอยู่นี้มันมันไม่จริงนะเนี่ย มันเหมือนมายาฝันนะพวกเราว่าความฝันมันเป็นเรื่องจริงไหม ขณะที่อยู่ในโลกแห่งความฝันเนี่ยมีการต่อยตีทำร้ายกัน พวกเราว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ขณะที่อยู่ในความฝันน่ะนั่งสมาธิได้ฌานเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วย พวกเราว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม มันจริงอยู่ในโลกแห่งความฝัน แต่มันไม่จริงอยู่ในโลกแห่งความจริง เข้าใจไหม พวกเราอยู่ในโลกสมมุติ พวกเราเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แต่ในโลกวิมุตติ สิ่งเหล่านี้มันไม่จริงอ่ะ ในโลกวิมุตติมันมีแต่ความจริง ความจริงก็คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ ใสบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้น ความจริงที่พวกเราทั้งหลายมีกันอยู่ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้รู้ตามความเป็นจริง ให้เห็นความจริงให้ได้นะว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตา นี่ใช้คำนี้ชัดดี ทุกสรรพสิ่งนะมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เหมือนกับก้อนน้ำใสๆที่ลอยอยู่กลางอากาศ พวกเรานึกถึงก้อนน้ำใสๆก้อนหนึ่ง นั่นแหละอุปมาคือจิตเรานะ ก้อนน้ำใสๆนี่นะ พวกเราคือความใสนี้ เนื้อของความใสนี้ มันเป็นคุณลักษณะธรรมชาติของเนื้อใส อาจารย์อุปมาเป็นเนื้อน้ำนะ เนื้อน้ำตัวนี้มันใสมาก นี่คือตัวจิตแท้ๆ